เงามรณะแห่งอโยธยา แสงโคมนับพันสว่างไสวเหนือแม่น้ำเจ้าพระยาในคืนเทศกาลออกพรรษาที่กรุงศรีอยุธยา เรือบุญชูที่ประดับประดาอย่างวิจิตรบรรจง ลอยลำอวดโฉม ผู้คนหลั่งไหลเฉลิมฉลอง เสียงประทัดดังกึกก้อง กลบเสียงหัวเราะและบทเพลง บุญ พ่อค้าหนุ่มรูปงามวัย20ต้นๆ ยืนตระหง่านอยู่บนเรือ คลี่ผ้าแพรพันชั้นเลิศให้แสงจันทร์กระทบเห็นประกายระยับ เขาภาคภูมิใจในบิดาผู้เป็นพ่อค้าซื่อสัตย์ ชีวิตของบุญกำลังผลิบานดุจดอกบัวในสระหลวง พรุ่งนี้เขาจะได้เข้าพิธีหมั้นกับแม่เดือน หญิงสาวผู้มีดวงตาบริสุทธิ์ และรอยยิ้มงดงามจากตระกูลขุนนางเล็กๆ ณ ตลาดน้ำที่คึกคักอลหม่าน เสียงกรีดร้องแหลมเล็กบาดลึกเข้ามาในความชื่นมื่น ประหนึ่งลางร้ายที่ไม่มีใครคาดถึง ความรุ่งเรืองของบุญไปสะดุดตาขุนพิพัฒน์ขุนนางผู้ทะเยอทะยานและโหดเหี้ยม เขาต้องการยึดครองเส้นทางการค้าและที่ดินของตระกูลบุญ ทั้งยังหมายปองแม่เดือน ไอเชื้อ พ่อค้าคู่แข่งผู้เต็มไปด้วยความริษยา ก็ร่วมมือกับขุนพิพัฒน์เพื่อทำลายธุรกิจของบุญ ทั้งคู่ใช้ไอคอร์ด เพื่อนร่วมเรือที่ติดหนี้พนันของไอเชื้อเป็นหุ่นเชิด ปล่อยข่าวเท็จและสร้างหลักฐานปลอม กล่าวหาบุญสมคบคิดกับชาวต่างชาติเพื่อกบฏและล้มล้างราชบัลลังก์ ขณะที่บุญกำลังเฉลิมฉลองความสุขได้เพียงครู่ ทหารหลวงก็บุกเข้าจับกุมเขาในข้อหากบฏ หลักฐานที่ขุนพิพัฒน์สร้างขึ้นดูน่าเชื่อถืออย่างยิ่ง แม้แต่แม่เดือนและบิดาของบุญก็ไม่สามารถให้การช่วยเหลือได้ บุญถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิต ณ คุกขุมนรก สถานที่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดร้ายและความไร้ซึ่งทางออก โดยไม่ได้รับการพิจารณาคดีอย่างเป็นธรรม ชีวิตที่สดใสของบุญต้องพังทลายลงในชั่วพริบตา ความหวังทั้งหมดมลายสิ้น เหลือเพียงความมืดมิดที่โอบล้อมกายและใจ ในคุกขุมนรก บุญต้องทนทุกข์ทรมานท่ามกลางความมืดมิดและสิ้นหวังมานานนับ10 ปี ร่างกายซูบผอม จิตใจด้านชา แต่ประกายแห่งการแก้แค้นยังคงลุกโชนอยู่ในส่วนลึกของดวงตาที่เคยสดใส วันหนึ่งเขาได้พบกับหลวงพ่อแอนเดรส นักบวชชาวโปรตุเกสผู้หนึ่งที่ถูกคุมขังในข้อหาเดียวกัน หลวงพ่อแอนเดรสมีความรู้มากมาย ทั้งภาษาต่างประเทศที่ใช้ในการค้าขาย ประวัติศาสตร์ การเมือง การเดินเรือ และตำนานของขุมทรัพย์แห่งราชสำนักลังกาที่ถูกซ่อนไว้เมื่อครั้งทำศึกสงคราม บุญได้รับการถ่ายทอดความรู้จากหลวงพ่อแอนเดรสอย่างไม่ย่อท้อ กลายเป็นคนที่มีปัญญาหลักแหลม มีความเข้าใจในโลกและกลไกอำนาจมากขึ้น ความหวังเดียวที่หล่อเลี้ยงชีวิตของเขา คือการแก้แค้นที่รอวันชำระ หลังจากหลายปีที่วางแผนอย่างลับๆ หลวงพ่อแอนเดรสก็เสียชีวิตลงด้วยความชรา ทำให้บุญต้องแบกรับภารกิจทั้งหมดไว้เพียงลำพัง บุญหลบหนีออกมาจากคุกขุมนรกได้สำเร็จดุจเกิดใหม่ เขาใช้ความรู้ที่ได้รับมาออกติดตามค้นหาขุมทรัพย์มหาศาลแห่งราชสำนักลังกาในดินแดนห่างไกล เมื่อพบมัน บุญได้ใช้สมบัติเหล่านี้เพื่อแปลงโฉมตัวเองอย่างสมบูรณ์ เปลี่ยนจากพ่อค้าผู้ไร้ซื่อ เป็นขุนหลวงพิทักษ์ ชายหนุ่มลึกลับผู้มั่งคั่งและทรงอิทธิพลจากต่างแดน ด้วยฐานะและบารมีใหม่ บุญแทรกซึมเข้าสู่สังคมชั้นสูงของอยุธยาอย่างเงียบเชียบ ไม่มีใครจำอดีตพ่อค้าหนุ่มผู้อาภัพได้ เขาใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูลอย่างละเอียดเกี่ยวกับผู้ที่ทรยศเขา และพบว่าขุนพิพัฒน์ได้เลื่อนยศไปถึงพระยาพิพัฒน์ผู้มีอำนาจและอิทธิพลมหาศาล ส่วนไอเชื้อก็กลายเป็นเจ้าสัวเชื้อ พ่อค้าผู้ร่ำรวยมหาศาล และที่เจ็บปวดที่สุดก็คือ แม่เดือนถูกบีบให้เป็นภรรยาของพระยาพิพัฒน์ บุญเริ่มดำเนินแผนการแก้แค้นอันแยบยล เขาไม่ได้ใช้กำลัง แต่ใช้ปัญญาและความรู้ที่สั่งสมมา เขาสร้างสถานการณ์ที่ทำให้พระยาพิพัฒน์ เจ้าสัวเชื้อ และไอ้ขอด ซึ่งปัจจุบันเป็นลูกน้องของเจ้าสัวเชื้ออยู่ ต้องเผชิญกับผลกรรมจากการกระทำของตนเอง บุญแทรกแซงในกิจการ การค้าและชีวิตส่วนตัวของพวกเขาอย่างแนบเนียน สร้างความขัดแย้งระหว่างกัน ทำให้พวกเขาต้องอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายออก การค้าผูกขาดของพระยาพิพัฒน์ถูกสั่นคลอนด้วยการแข่งขันจากขุนหลวงพิทักษ์ผู้ลึกลับ ที่มีสินค้าและเส้นทางการค้าใหม่ๆเข้ามาทำให้ความมั่งคั่งและอิทธิพลของศัตรูค่อยๆสั่นคลอน แผนการของบุญมาถึงจุดสูงสุด เมื่อพระยาพิพัฒน์และเจ้าสัวเชื้อ ต้องเผชิญหน้ากันในการประมูลค้าขายเครื่องเทศและผ้าไหม ครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี เพื่อช่วงชิงสัมปทานผูกขาดการค้ากับต่างชาติ โดยมีขุนหลวงพิทักษ์ ซึ่งก็คือบุญนั่นเองเป็นผู้ชักใยอยู่เบื้องหลัง ในวันประมูลอันเป็นประวัติการณ์บุญเปิดเผยความจริงทั้งหมดต่อหน้าบุคคลสำคัญในราชสำนักและประชาชน พร้อมหลักฐานที่เขารวบรวมมาอย่างรัดกุม ทั้งเอกสารปลอมที่ใช้ใส่ร้ายเขาเมื่อ 10 ปีก่อน และหลักฐานการทุจริตคอร์รัปชันของพระยาพิพัฒน์และเจ้าสัวเชื้อ การเปิดเผยนี้ทำลายชื่อเสียง อำนาจ และความมั่งคั่งของพวกเขาอย่างสิ้นเชิง พระยาพิพัฒน์และเจ้าสัวเชื้อต้องรับโทษทัณฑ์ตามกฎหมายบ้านเมือง บางรายถูกริบทรัพย์สิน บางรายถูกลดตำแหน่งและขับไล่ออกจากเมืองหลวง บุญเผชิญหน้ากับไอ้ขอดที่กำลังสำนึกผิด เขาเลือกที่จะให้อภัย แต่ไอ้ขอดก็ต้องชดใช้ด้วยการรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง ด้วยการบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่สังคม แม่เดือนได้รู้ความจริงทั้งหมด เธอรู้สึกผิดและเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น บุญให้อภัยเธอและช่วยให้เธอเป็นอิสระจากพระยาพิพัฒน์ที่ล้มละลาย บุญไม่ได้กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม แต่เลือกที่จะใช้ความรู้ความสามารถและสมบัติที่มีเพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่บ้านเมือง โดยดำรงตนเป็นขุนหลวงพิทักษ์ผู้ลึกลับและทรงอิทธิพลจากต่างแดน เขาพัฒนาเส้นทางการค้าใหม่ๆ ที่เป็นธรรม ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองแก่ประชาชนและราชอาณาจักร เขายังคงดูแลแม่เดือนจากระยะไกล แต่ชีวิตของบุญได้เปลี่ยนไปตลอดกาล เขากลายเป็นผู้พิทักษ์ความยุติธรรมในเงามืด ผู้ซึ่งหลุดพ้นจากความมืดมิดในจิตใจ สู่การสร้างแสงสว่างให้แก่ผู้อื่น